أميمة يا قومي هي دار أميمة.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการแล้วเราต้องตอบคำถามกันด่วนนิดหนึ่งเช็ค
นิดนึงไปสัมผัสนิดนึงของงานภูเก็ตวันที่แปดนะครับ
อ่ะครับ
ช่วงเช้านี่ตั้งแต่เก้าโมงถึงเที่ยงนี่ของมุสลิมานี่ที่โรงเรียนประชานุเคราะห์
อืม
นะครับแล้วก็งานของสถานการณ์หลังละหมาดอิชานี่อันนี้ก็ สถานที่สนามหลังโลตัสนะครับที่เราเคยจัดงาน
อ๋อครับผม
ของ White Channel ครับอินชาอัลลอฮ์
ครับผม เอาแล้วนะผมถามนะครับเช็คผู้หญิงสามารถสมัครเป็นสมาชิกพรรคได้หรือเปล่าครับ
ครับ ได้ครับ
พรรคเพื่อสันติได้นะครับ
ได้ครับ
โอเคครับ โอเคครับ เอ่อ จะทำสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย อันนี้ก็คือตะกาฟุ้นใช่ไหมฮะ
ไม่รู้สินเชื่อจากไหน
สินอ่าตอนเนื่อง ก็คือตะกาฟุ้นนี่คือปฏิเสธแนวไหน
คือธนาคารพุทธไม่มีสินเชื่อที่อาศัยอยู่ไม่มีหรอกครับถ้าจะเอาสินเชื่อไปสร้างบ้านไปอะไรเนี่ยก็ต้อง
ถ้ามีเนี่ยแบบอิสลามได้หรือเปล่า ถ้าทำสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับแบงก์อิสลามได้ไหม
เอาแบงก์อิสลามนี่ได้ครับ แบงก์อิสลามนี่ได้
แบงก์อิสลามได้นะครับ น้องจอกนะครับ อากีดะห์ และประวัติของอิบนู อาราบีตออี
อิบนุลอารบีอัตตออีเนี่ยเป็นซูฟีนะครับ เกิดในศตวรรษที่ห้าซึ่งเป็นซูฟีแบบผิดเพี้ยนมากเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ความเชื่อของเขาเป็นความเชื่อที่บรรดาอุลามะของซูฟีที่อยู่ในแนวกลางนี่เขาก็ยังปฏิเสธ
ครับ
นะครับ เพราะเขามีความเชื่อที่ร้ายแรงมากเกี่ยวกับวะฮดะตอัลวูญูด
คือ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นอัลลอฮ์หมด
ครับ
ถึงขั้นที่เขามีบทกลอนอันหนึ่งบอกว่าถ้าเห็นใครบูชาเจวิตอย่าไปว่าเขา
อัลลอฮฺอักบัร
ทำไมอ่ะ
เพราะเป็นอัลลอฮ์
เพราะเจวิตนั้นเป็นอัลลอฮ์
อัสตัฆฟิรุ
หมูนี่ก็ อัลลอฮ์อยู่
อัสตัฆ
เนี่ยเขาเรียกวะฮดะตุลวูญูดร้ายแรงมาก
แล้วกุรอานมีความหมายอะไรครับ
ใครที่เชื่อแบบนี้เนี่ยก็ไม่ใช่มุสลิมนะครับ
แล้วเขาอ่านกุรอานไหมฮะซูฟีประเภทนี้
ก็นี่แหละครับนี่นี่คือปัญหาของคนที่ เอาหลักการศาสนามาบิดเบือนมาตีความจนเละตุ้มเป๊ะไปหมด เนี่ยที่ร้ายแรงเพราะเพราะเรื่องนี้ครับ
นะครับจะพยายามนะครับจะพยายามพูด แปลเป็นไทยเพราะว่าอาจจะมีชาวต่างศาสนิกดูอยู่ด้วยแต่ว่าต้องมาอัพดูบางทีมัน ไหลไปตามน้ำนะครับมันก็อาจจะเขาพอเข้าใจแล้วบางทีลืมนะฮะ
ได้ครับ
นะครับ จากสตูลนะครับหนูเรียนม หกกำลังจะจบ เป็นมุสลิมะนะครับอยากจะเป็นพยาบาลจะดีหรือไม่หรือมีสาขาอื่นที่เหมาะสำหรับมุสลิมะเชคช่วยแนะนำนิดนึง
ก็ดีครับพยาบาลก็ดีหรือจะเป็นครูจะดีกว่านะครับ
ครูดีกว่าเหรอครับ
ครับเพราะพยาบาล ถ้าเราเลือกสถาบันก็จะมีอุปสรรคเยอะในการที่จะแต่งตัวแต่งกาย พอเริ่มลงมือทำงานแล้วนี่ก็จะมีปัญหาเรื่อง สัมผัสกับผู้ชายเพราะงานของพยาบาลนี่มันต้องบริการทุกเพศ
หมดครับ
อ่า ก็จะมีอุปสรรคมากมาย
ครับ
ถ้าถ้าเป็นครูเนี่ยก็น่าจะเหมาะสมกว่า
ครับ
นะครับ
เป็นมุสลิมะสามารถเปิดฮิญาบในห้องน้ำสาธารณะผู้หญิงได้หรือไม่
ก็จะเป็นห้องห้องน้ำสาธารณะที่ปกปิดไม่มีใครเห็นนะก็ได้ครับ เพื่อประโยชน์ในการอาบน้ำหรือในการชำระตัวนี่ก็อันนี้ธรรมดาครับ
คือปกปิดแต่
ปกปิดไม่มีใครเห็นเลย
แต่มีผู้หญิงที่ต่างศาสนิกเห็น
อ๋อหมายถึงว่าถ้าอยู่ในที่ผู้หญิงด้วยกันเห็นด้วยแต่ไม่ใช่มุสลิมนะครับทัศนะที่ถูกต้องเนี่ยว่ามุสลิมะกับมุกับต่างศาสนิกเนี่ยก็เหมือนมุสลิมะกับมุสลิมะแหละครับ
อาสาธารณะอาอ่า ก็คือไม่มีปัญหา
เพราะฉะนั้นก็ต้องปิดบังเหมือนกันนะครับ
ปิดบังเหรอฮะ
ปิดบังส่วนที่ปิดบังระหว่างมุสลิมะกับมุสลิมะ
ไอ้ผมอะไรอย่างนี้
มุสลิมะกับมุสลิมะเปิดฮิญาบได้ไหม
อันนี้ผมไม่ได้ผม
มุสลิมะกับมุสลิมะ เปิดฮิญาบได้ไหมได้
ได้ โอเค
ก็กับคนที่ไม่ใช่มุสลิมะเปิดฮิญาบได้
หมายถึงเอาล้อที่ที่สำคัญนะห้ามเปิดแค่นั้นนะ
อ่า ห้ามเปิดก็ก็สำหรับมุสลิมะกับมุสลิมะทัศนะที่ถูกต้องนี่นะครับก็ต้องปิดบังหมดยกเว้นส่วนที่
ครับ
อนุญาตให้เปิดให้เปิด ให้เปิดสำหรับมะฮรอม ที่เปิดสำหรับมะฮรอมนี่ก็คือหน้าศีรษะ
อืม
แขน
ครับ
แล้วก็ขาเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับผม
ขาถึงหัวเข่า
ครับ
ครับ
เราสามารถที่จะแขวนชื่ออัลลอฮ์และนบีมุฮัมมัดไว้ที่หน้ารถได้ไหมครับ
ถ้าเป็นเจตนาที่จะ บ่งบอกบ่งบอกว่าเราเป็นมุสลิมอะไรเงี้ยอันนี้นะพอได้แต่ถ้าจะเชื่อว่ามันเป็นปกป้องเป็นการอะไรสักอย่างอันนี้ไม่ได้
ปกป้อง ปกป้อง ไม่ได้และบนกำแพงบ้านได้ไหมฮะ
ครับ ก็ก็อารมณ์เดียวกันนะครับเจตนา
ถ้าเจตนาเพราะเขียนสวยอ่ะ
ประดับประดานะไม่ควร
ไม่ควรใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคครับ เชคซอและห์ ฟาวฟาน
ฟาวซาน
ฟาวซานมีประวัติน่าเชื่อถือหรือไม่
เชคซอลฟาวซานก็เป็นอุลามะนะครับเป็นอุลามะทุกคนนะมีผิดมีถูกนะครับ
สมัยนี้หรือสมัยไหนอันนี้คือ
เป็นเป็นยุคปัจจุบันนะครับเชคซอลฟาวซานแต่เชคซอลฟาวซานนี่ก็จะมี
ยุคปัจจุบันนะครับ
<coughs> ท่านจะมีทัศนคติ แล้วก็คำตอบคำตอบที่ไม่ค่อยดีนะครับเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอุลามะและผู้รู้ที่มีข้อผิดพลาด บางทีท่านก็เหมารวม
หมายความว่าไงฮะเชค
เวลาเวลาท่านจะวิพากษ์วิจารณ์นะครับคนบางคนเนี่ยถ้าถูกอาจจะถูกถามว่าอุลามะท่านนี่พูดอย่างนี้เนี่ยว่าอย่างนี้ใช้ไม่ได้อุลามะนี่ใช้ไม่ได้แล้วก็จะเหมารวมหน่อย
อ๋อ
นะครับซึ่งเชคซอลฟาวซานนี่ก็ ถูกใช้จากกลุ่มหนึ่งเป็นเป็นเครื่องมือกลุ่มเนี่ยพวกกลุ่มรอเบียนะที่ซาอุดีนะซึ่งในประเทศไทยนี่ก็มีกลุ่มคล้ายๆกลุ่มพวกเนี้ย
อืม อืม
พยายามวิจารณ์อุลามะในเชิงเสียหายเนี่ยเนี่ยกลุ่มเนี้ยเชคซอลฟาวซานเป็นอุลามะเป็นอุลามะที่มีชื่อเสียงเป็นอะไรที่มีความรู้
ครับ ครับ
แต่ท่านเป็นคนซื่อสัตย์ แล้วก็พวกนี้เนี่ยพวกอันธพาลเนี่ยก็มา มาถามเขาเนี่ยโดยท่านไม่รู้
อืม
ว่าเขาถามถึงใครอะไรเงี้ยท่านก็ตอบเหมารวม
อืม
เขาก็เอาคำพูดของซอลฟาวซานนี่ก็ไปไปใส่นี่เห็นไหมเชคซอลฟาวซานนี่ว่าคนนู้นว่าคนนี้
อืม อืมเป็นเรื่องเลย
อ่าทีนี้บางทีบางทีเราก็ต้องระวัง
ครับ
ไม่ทุกอย่างที่เอามาจากซอลฟาวซานนี่เราก็เอามาใช้ได้เลยไม่ต้องดูที่ไปที่มา
ครับ
คนถามนี่บางทีต้องรู้นะคนถามนี่เป็นใคร
อืม
พอรู้คนถามนี่อ๋อนี่แสดงว่าอุลามะนี้เนี่ยโดนหลอกจากพวกนี้ก็มีเหมือนกัน
คืออุลามะตอบไม่ได้รู้ว่าคนนี้หมายความว่าอะไร
ไม่รู้คนนี้หมายความว่าอะไรหมายถึงใคร
อ่า
เชคอิบนุอุซัยมีนอันหนึ่ง
ครับ
เชคอุซัยมีนถูกถามว่าเชคกอรอฎอวีเนี่ย
ครับ
พูดประโยคอย่างหนึ่งเชคอิบนุอุซัยมีนเขาบอกว่าเขาไม่รู้นะพูดถึงใคร
ครับ
เขามาถามว่าถ้ามีคนพูดแบบนี้เป็นยังไงเชคอิบนุอุซัยมีนบอกว่ากาเฟร
ครับ อืม
เขาก็เอาไปใช้เลย
อ๋อ
แต่ที่จริงเนี่ยคนอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมาเล่าให้ผมฟัง
ครับ
เขาบอกว่ามีคนหนึ่งพอฟังคำถามแล้วเนี่ยเขาบอกเชคครับ เขาหมายรวมเชคกอรอฎอวีเขาบอกว่าอ้าวถ้าเชคกอรอฎอต้องไปถามท่านเขาเนี่ยเจตนายังไง
ครับ
กลายเป็นคนละเรื่องเลยแต่ไอคนที่ถามนี่นะเอาท่อนแรกของคำตอบอ๋อพูดอย่างนี้เป็นการเป็นก็เอาไปเผยแพร่
เปลี่ยน ครับ ก็คือตัด
<laughs> ตัดตัดต่อ
ตัดต่อ
อืม
นะครับ
เราต้องการคนตัดต่อที่นี่นะ
อ่า
นักตัดต่อ
ต้องการนะฮะสี่ตำแหน่งนะครับอ่าครับแต่ตัดให้ตัดให้สะอาดนะ
ว่างๆ ถ้าตกงานน่ะนะถ้าตกงานไม่มีงานทำมานะอย่าไปอย่าไปตัดต่ออะไรสกปรกกันนะมันมัน
อ่า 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 อ่าต้องดูฝีมือด้วยเช็คผมต้องดูฝีมือด้วยฮะ
ฮะมือต้องมีฝีอ่ะ
อ่านะครับเราสามารถที่จะขอดุอาในเวลาละหมาดในขณะที่เรายืนได้หรือไม่
ขณะที่ยืน
ในเวลาละหมาด
ไม่มีตำแหน่งขอดุอาขณะยืนนะครับ
ไม่มีตัวบทใช่ไหม
ยกเว้นยกเว้นถ้าเป็นดุอากุนูต
ครับ
อันนี้ตอนยืนที่เดียว
ยกมือไหมครับ
ยกมือก็ยกมือได้ไม่ยกมือก็ได้แต่นี่คือตำแหน่งตอนยืนนะนะแต่ตอนยืนอ่านกุรอานฟาติฮะห์ซูเราะห์อันนี้ไม่มีเวลาที่จะให้ขอดุอา
ครับ
ครับ
ครับผม โลกเนี่ยนะครับมันกลมหรือโลกมันแบนเนี่ยมีหลักฐานจากกุรอานหรือหะดีษบ่งชี้หรือเปล่า
มีชัดเจนนะครับเอกฉันท์อุลามะ <coughs> อิบนุลญาวซีอิบนุตัยมียะห์ก็บอกว่าเอกฉันท์อุลามะอิสลามนะ ตั้งแต่ยุคแรกเลยเนี่ยก็เอกฉันท์ว่าโลกนี้กลม ซึ่ง ประเทศตะวันตกนี่เขาเผานักดาราศาสตร์นักภูมิศาสตร์ไม่รู้กี่ศพนะ
หาไปเรื่องของ
ที่เขา ที่เขายืนยันนะว่าโลกกลมนะถูกเผาในในโบสถ์นี่ไม่รู้กี่ศพแล้วแต่อุลามะอิสลามเนี่ยเขายืนยันนะว่าโลกกลมเนี่ยมานานแล้ว
อ่า อ่า ครับ ครับ
เพราะในกุรอานเขาไม่ได้ยืนยันเพราะในกุรอานนะนะไม่เพราะเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์นะ
อืม
เขาก็บอกว่าพิสูจน์ได้ได้เห็นได้แต่กุรอานก็มีหลักฐานยืนยัน
ครับ
อัลลอฮ์บอกว่าวัลอัรฎบะดะซาลิกะดะฮาฮา หลังจากที่อัลลอฮ์สร้างชั้นฟ้าทั้งหลายเนี่ย
ครับ ครับ
อัลลอฮ์ก็ มุ่งยังแผ่นดินมุ่งยังโลกให้ มีลักษณะเหมือนไข่ดะฮาฮะมาจากมาจากดิฮยะดะฮยะนี่ก็คือไข่
ครับ
และจริงด้วย
อืม
โลกนี้มันไม่กลมเป๊ะนะ
ไม่ใช่เป็นลูกกอล์ฟ
อ่าโลกนี้มันโค้ง
เป็นวงรีหน่อย
อ่าเหมือนไข่
ครับ
เป๊ะเลยนะครับ
อืม
อัลลอฮ์ก็ดะฮาฮะทำให้เหมือนไข่
ครับ
ครับ
นะครับ ไม่ใช่แค่กลมนะ กลมเหมือนไข่ เจาะจงนะครับ
แล้วก็มีหลักฐานอื่นๆนะครับเช่นหลักฐานในกุรอานนี่อัลลอฮ์บอกว่าเดิน
อีกเยอะ
เดินบนผืนแผ่นดินเนี่ยแล้วเราจะไม่ไม่หยุดเลย คือถ้าหากว่าโลกนี้ไม่กลมโลกนี้มีมีจุด
ก็
สิ้นสุดนะไปนี่ก็ต้องตกเหว
ตก ครับ
แต่ถ้าโลกก็เดินไปที่ไหนเนี่ยมันก็เดินไปตลอดนี่ก็แสดงว่าต้องกลม
ครับผม นะครับ สายสดเชิญนะครับ สายสดเชิญนะครับ สลามอะลัยกุมครับ
เป็นกุมสลามค่ะ
ครับ จากไหนครับ
จากภูเก็ตค่ะ
เชิญครับ
เชิญครับ
คืออยากถามเรื่องเกี่ยวเนื่องเมื่อกี้เกี่ยวกับเงินประกันนะคะแต่ว่าของหนูนี่เป็นประกันสังคมอะค่ะ
ถ้าประกันสังคมของรัฐบาลนี่ทำได้ครับ
คือ ประกันสังคมถ้าทำได้แต่ว่าคือมันอย่างนี้ปัญหาหนูสงสัยอยู่ว่าคือหนูหนูเข้าประกันมาตั้งแต่เริ่มเริ่มอายุของประกันตั้งแต่ ตอนตอนเลิกเล่นเลิกเลิกแรกเริ่มมาแล้วอะค่ะตอนนั้นหนูยังเป็นลูกจ้างอยู่แต่ตอนนี้หนูเลิกจากการเป็นลูกจ้างหนูประกันตนเองแต่ทีนี้อายุหนูกำลังจะครบ
ครับ
วาระคือคือครบห้าสิบห้าปีหนูจะถอนตัวออกแล้วก็หนูจะได้เงินคืนที่เขาหักไว้เป็นค่าเงินคนชราค่ะ
ครับ
แล้วแล้วทีนี้หนูเคยเช็คไปหาเขาว่าจำนวนเงินของหนูที่ที่ที่เหลือยอดที่ว่าเขาเช็คไว้เป็นเงินคนชรานั้นมีประมาณเท่าไหร่เขาบอกว่ามียอดเงินหนูเช็คเมื่อกลางปีที่แล้วค่ะเพราะว่าสามหมื่นกว่าแล้วก็บวกเงินปันผลไปด้วยหมื่นกว่าแต่จนถึงเวลานี้ หลังจากที่หนูเช็คมาแล้วเป็นเวลาปีกว่าถ้าเกิดว่าหนูครบห้าสิบห้าปี ตอนเดือนกุมภาพันธ์สองพันปีหน้าเนี่ยค่ะห้าเจ็ดเนี่ยค่ะหนูคิดว่าหนูจะถอนตัวพอแล้วทีนี้ไอ้เงินประกันนี่หนูสงสัยว่า เขาไอ้ไอ้ไอ้เงินเงินที่ปันผลนะคะหนูยังสงสัยว่าเขาจะ เขาไปไปได้มาจากไหนถ้าแบบว่าหนูไปสืบเสาะว่าหนูไปสืบเสาะแล้วได้มาว่าเขาเป็นเงินเป็นจำพวกดอกเบี้ยอะไรอย่างนี้มันรับไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าหนูไม่รู้หนูไม่ถามเขา
ใช่ครับ <coughs> คือถ้าดอกเบี้ยถ้าเขาระบุ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หนูถามคำถามจบแล้วหนูหนูจะรอฟังคำตอบจากเช็คนะคะ
ครับเชิญครับ
ค่ะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าหนูไม่ถามไม่สนใจจะถามว่าเงินแล้วเงินปันผลนี้เขาได้มาจากไหน นี้หนูจะรับได้ไหมแล้วถ้าหนูไปถามเขาแล้วเขาบอกว่า ทำได้มาจากทำธุรกิจอย่างอื่นไปทำหุ้นส่วนหรือว่าอะไรประเภทนี้ มันได้ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าปล่อยกู้เป็นเงินดอกเบี้ยอันนี้มัน มันไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม แล้วหนูจะตัดสินใจยังไง จะไปถามเขาดีหรือว่า จะรับมาหรือว่าจะยังไง แต่ว่าหนูอ่ะตอนนี้หนูเป็นคนป่วยหนูยังรักษาต่อเนื่องอยู่ แต่เงินอ่ะเขาจะแยก คือเขาเขาจะหักแยกกันสำหรับคนสำหรับรักษาการป่วยก็ส่วนหนึ่งสำหรับที่หักไว้สำหรับตอนชราก็ส่วนหนึ่ง อันนั้นน่ะมันได้แน่อยู่แล้ว แล้วหนูก็จะได้อยู่ประมาณปีหน้าเดือนกุมภาเนี่ยค่ะ ทีนี้หนูยังสงสัยเรื่องเงินเนี่ยค่ะ หนูอยากให้เช็คช่วยอธิบายนะคะ เช็คพอจะเข้าใจคำถามไหมคะ
ครับเสร็จยังครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวตอบให้ครับ
ครับเดี๋ยวตอบให้ครับผมครับ
ค่ะแล้วแล้วหนูจะรอรับฟังนะคะหนูวางสายนะคะ
ครับเชิญ ครับครับสลามอะลัยกุมครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ยาซะกัลลอฮุค็อยรอ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ วะมุสสล วะมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
แต่กาฟุลประกันสังคมนะครับของรัฐบาลเนี่ย
ครับ
มันก็คือเงินของรัฐบาล
ครับ
เงินของรัฐบาลเนี่ยก็มีสถานภาพเหมือนเงินเดือนของข้าราชการ
ครับ
<coughs> ของรัฐวิสาหกิจ
ครับ
ของผู้รับจ้างจากรัฐบาลน่ะนะ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ย เงินเดือนของรัฐนี่มันเป็นเงินเดือนที่ปนหมดมาจากภาษีมาจากดอกเบี้ยมาจากรายได้นู้นรายได้นี่มันปนอยู่ในคลังของรัฐบาล
ครับ
ส่วนหนึ่งในคลังเนี่ยก็เรียกว่าไบตุลมาลเนี่ยบ้านของสตังรัฐบาล
ครับ
ภาษาโบราณของ
ครับ
อาหรับมันนะไบตุลมาลบ้านของสตังของรัฐเนี่ยมันอยู่ตรงนี้หมดก็จุกอยู่ตรงนี้หมดตอนนี้ก็แบ่งตะกาไอ
ครับ ครับ
ประกันสังคมมานะเขาก็แยกอันนี้ก็มีเงินแต่เงินประกันสังคมนี่เขาก็มี
ครับ
ไปไปทำธุรกิจไปฝากธนาคารได้ดอกเบี้ยไปลงทุนนู่นไปลงทุนนี่มันก็มีหลากหลาย
ครับ
ถ้าเขาบอกแค่นี้เนี่ยว่าเงินปันผลอย่างเงี้ยแค่เนี้ยก็อย่าไปสอบ อย่าไปแขวะ
ครับ
ทำไมอ่ะเพราะของรัฐบาลนี่มันมีหลากหลายแล้วก็เราหาข้อยุติไม่ได้หรอก เขาได้บอกว่าเงินนี้เนี่ยเป็นเงินส่วนหนึ่งของเราและส่วนหนึ่งที่ของรัฐบาลให้นี่ก็เอาไปแล้วนี่เป็นของรัฐบาล
เอาได้
เอาได้นี่มีปัญหานะครับ
ครับ
ถ้าเราไปสอดตามไปสอหาตามเนี่ยมันหาต้นตอไม่ได้หรอกและรายละเอียดนี่มันจะเยอะเราก็ไม่ต้องถามนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มันเหมือนเงินเดือนของข้าราชการ
ครับ
มาจากไหนอะโอ้แหล่งดูสิ
เยอะแยะ
แหล่งรัฐบาลมาจากรู้เยอะแยะ
ครับ
มีที่มันฮารามมีที่มันไม่ฮารามแบบนี้เนี่ยเราไม่ไม่ต้องไปถาม
ครับ
แต่ถ้าหากว่ารัฐบาลนี่แยกไว้ชัดเจน
เงินฮาราม
อย่างเงินสสสนี่เป็นภาษีภาษีมาจากสุราและยาสูบ
อืม ฮาราม ครับ
ไอ้นี่ฮารามชัดๆอันนี้อย่าไปแตะต้อง
ครับ ครับ
แต่ไอ้ที่มัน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 สรนัวในที่เดียวนะอันนั้นไม่ต้องไม่ต้องถามสรุปแล้วเนี่ยรับได้ไหมรับได้เลย
ครับ ครับ
ยกเว้นแต่เขาบอกว่าดอกเบี้ย ใช่ไหมฮารามชัดเจนเนี่ยอันนี้ก็ตัดไปเอาส่วนต้นทุนที่เขาให้มาส่วนปันผลที่มันเป็นดอกเบี้ยที่เขาระบุนะ
อืม ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็ตัดไปแล้วก็อย่าเอาไปใช้ไปใช้ที่ไปบริจาคสาธารณประโยชน์ไป
ครับผม
ครับ
เคลียร์นะครับ นะครับเราเคยคุยกับคนที่เขากินบุญคนตายนะครับ แต่เขาพูดสวนกลับมาว่าก็แค่มาร่วมตัวกันทำสิ่งดีๆเท่านั้นซิเกตอ่านกุรอานจะพูดอย่างไรให้เขาเข้าใจดีครับ
ก็บอกว่าปัญหามันอยู่ที่นี่แหละไอซิกรอ่านกุรอานโดยไม่โดยไม่มีเหตุผลไม่มีที่ไปที่มาเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็ไม่สามารถกระทำได้
ทำสิ่งดีผิดด้วยไหมเขาถามอย่างนี้
ทำสิ่งดีที่ศาสนาบอกว่าดีไม่ใช่สิ่งดีที่เรามองว่ามันดี
ครับผม
เอาอย่างนี้ <coughs> คนป่วย ไปอ่านซุเกตไปอันนั้นน่ะมีไหมทำกันไหม
คนป่วยไปอ่านซิเกตไม่มี
นี่ตามโรงพยาบาลพี่น้องมุสลิมเพียบเลยตอนไปเยี่ยมพี่น้องผู้ป่วยในโรงพยาบาลน่ะ
ครับ มีอ่ะ
มีไหมมาอ่านยาซีนมาศอลาวาตมีไหมไม่มีทำไมไม่ดีเหรอ
ครับ ไม่มี อืม
ทำไมไม่ทำล่ะ
อืม
นะ คนที่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อ่ะ ห้อง ไอ ซี ยู ใช่ป่ะ
อืม
คนที่อยู่ในห้องไอ
ฉุกเฉิน
ซี ยู ฉุกเฉินนะที่รอเต็มนี่เนี่ยไปที่พี่น้องมุสลิมเยอะแยะเลยไปอ่านเลยอ่านยาซีนอ่านเขาทำกันไหม
อ่า ไม่ทำ
เขาก็ไม่ทำกัน สถานการณ์แบบนี้เนี่ยมีหลายอย่างเอาเอาอย่างนี้คุณโตไปไปไปบริจาคเลือด
ครับ
เอาเลยบริจาคเลือดเนี่ยให้มีพิธี
อืม
อ่านยาซีนอ่านศอลาวาตดีไม่ดี อ่านยาซีนไม่ดีอ่ะ มัน
ถ้าทำเป็นพิธีอุตริอ่ะ
นั่นนะมันไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีที่ไปที่มาไม่มีหลักฐานยืนยัน
อ่า อ่า อืม
ถามว่าอ่านกุรอานอ่านยาซีน สำหรับคนตายอย่างเงี้ยซิกุรลอฮ์อย่างเงี้ยอันนี้มีพิธีที่ท่านนบีบัญญัติไหมถ้ามีนี่ทำเลยถ้าไม่มีก็อย่าทำเลยนะครับถ้าเป็นคำพูดของอุลามะเอามาจากบรรพบุรุษอย่าทำเลยเพราะไม่ได้ผลบุญแน่นอนเพราะเป็นเรื่องศาสนา
ครับ ครับ
และอัลลอฮ์ไม่อนุญาตให้เรากุศาสนาอุปโลกศาสนาวันกิยามะห์จะถูกสอบสวนแน่นอนครับ
อันนี้เชคบอกว่าเอ่ออย่าไปทำเลยนี่ ไม่ได้ผลแต่ว่า
ไม่ได้ว่า
แต่มันได้ผลบาปไหม
ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามีบาปด้วยนะครับมันอัฮดะซะฟีอัมรินะฮาซามาลัยซะมินฮุฟะฮุวะรัดใครที่อุตริในกิจการการงานศาสนาของเราที่ไม่มี ที่ไม่มีในศาสนานั้นฟะฮุวะรัดดุนจะถูกปฏิเสธ
ครับ
ครับและนบีบอกว่าคุลลุบิดาตินฎอลาละทุกสิ่งที่อุตริเนี่ยเป็นการหลง
ครับ
หลงทางครับ
ครับ จะแต่งงานในขณะที่ตั้งครรภ์ได้หรือไม่ และหากนิกะห์กันไปแล้วโดยเข้าใจว่าได้ มารู้ทีหลังจะต้องนิกะห์ใหม่หรือไม่
แต่งงานไปแล้วขนาดตั้งครรภ์นี่ไม่ได้ไม่ถูกต้อง เข้าใจว่าตั้งครรภ์จากซีนานะ
ใช่
ไม่ได้นะครับโดยเด็ดขาดแต่ถ้าแต่งไปแล้ว
นิกะห์
ถ้าแต่งไปแล้วเนี่ยต้องถามใครที่ให้แต่ง ถ้าคิดเองแต่งเองอะนะ
ครับ
คิดเองแต่งเองแล้วก็ผู้รู้ที่มาแต่งให้มานิกาให้นี่เขาไม่รู้ว่าเราตั้งครรภ์นะนะ
ครับ
นี่การแต่งงานเนี่ยไม่ซ้อไม่ถูกต้องต้องแต่งใหม่ แต่ถ้าเราแต่งงานด้วย ข้อแนะนำจากผู้รู้และผู้รู้นี่เขารู้ ว่าเราตั้งครรภ์และรู้ว่าเราทำซินาเขารู้นะแล้วเขาฟัตวาให้ซึ่งฟัตวาเขานี่ผิด
ครับ
ในทัศนะผมนี่ผิดแต่เขาฟัตวาให้แต่งแล้วเนี่ยการแต่งงานของเราเนี่ยถือว่าซอไม่ต้องแต่งใหม่
ครับ
เพราะสืบเนื่องจากการแนะนำของผู้รู้ครับ
ครับผม ตอนจะเชือดกุรบานให้บิสมิลลาห์อัลลอฮุอักบัรนะครับก่อนลงมีด หรือเชือดไปแล้วก็ค่อยกล่าว
ก่อนครับก่อนเชือดครับ
ก่อนเชือดนะครับผม ประชาธิปไตยกับคีลาฟะห์เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร
ไม่เหมือนกันสิครับประชาธิปไตยนี่มันเป็นเทคนิคในการในการบริหารในการ หาข้อยุติในข้อขัดแย้ง
ครับ
คีลาฟะห์นี่มันเป็นระบอบการปกครองมันใหญ่กว่าประชาธิปไตย
อืม
ประชาธิปไตยนี่จะเป็นส่วนหนึ่งของคีลาฟะห์
ครับ
คีลาฟะห์นี่จะมีชูรอคอลิฟะห์นี่คือผู้นำสูงสุด
ครับ
เขาจะต้องมีสภาชูรอ
ครับ
สภาชูรอนี่เขาว่าอะไรนี่นะเพื่อให้คำปรึกษาเลยคอลิฟะห์ต้องทำนะถ้าเสียงส่วนมากเนี่ยคอลิฟะห์ต้อง ปฏิบัติตามนะไม่ใช่ว่าคอลิฟะห์สูงสุดเนี่ยจะมาขี่คอชูรอนะไม่ได้นะ
ครับ
คอลิฟะห์นี่ จะมีอำนาจเบ็ดเสร็จต่อเมื่อชูรอนี่ไม่ได้ข้อยุติ สมมติว่าชูรอสี่ร้อยคน แล้วก็แบ่งกันเป็นสองร้อยขัดแย้งกันสองร้อย
ครับ
ต้องสองร้อยต่อสองร้อย
เข้า
คอลิฟะห์นี่จะมา
เคาะ
มาเคาะและตัดสินระหว่างสองกลุ่มได้
ครับ
แต่ถ้าหากว่าสามร้อยเห็นอย่างนี้ร้อยหนึ่งเห็นอย่างนี้คอลิฟะห์นี่ต้องยอมในเสียงส่วนมากนี่คือประชาธิปไตยในเสียงส่วนมาก
อืม อืม
ในในชูรอมีไหมมี
ครับ
แต่อย่าให้มันขัดกับหลักการศาสนา ไม่สามร้อยเห็นว่าคอมัรนี่ฮาลาลเหล้านี่มัน
ฮาลาล
ดื่มได้ <laughs> ไม่ได้ประชาประชาธิปไตยมาใช้กับข้อตัดสินในศาสนานี่ไม่ได้
อ่า ก็ ไม่ได้
ประชาธิปไตยใช้ได้สำหรับสิ่งที่ไม่มีหลักการศาสนา
ครับ
เด็ดขาดเช่น เอ่อ จะจัด ช่วยเหลือพี่น้องที่ไปทำฮัจญ์ยังไงทำอย่างนี้หรือทำอย่างนี้อ่าอันนี้มาวิเคราะห์กันเอาเสียงส่วนมากได้ครับ
ครับ ครับ ครับครับผม ถ้าหากว่าเอ่อ สุนัขนะครับเลียแขน แต่หลายปีแล้วเนี่ยเราจะทำยังไง
ก็ล้างสบู่ครับอย่างเดียวไม่ต้องล้างน้ำดินครับ
หลายปีแล้วนะ นี่เขาบอกว่าเลียมาหลายปีแล้ว
ไม่ต้องคิดแล้วครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะครับ ธกสมีการจัดกิจกรรมที่ประมาณว่าลุ้นไปทำฮัจญ์หรืออุมเราะห์ได้ไหมผมไปแจกรางวัลเองนะครับอันนี้เอ่อถ้าไม่ได้เนี่ยก็มาอัฟนะครับทางสตัฟฟุลลอฮ์แต่ก่อนหน้านั้นจะต้องฝากเงินก้อนแต่เราให้เงินไปแล้วนี่ไงเช็ค
คำถามคืออะไรยังไม่ได้ถามเลย
ก็คือเนี่ย ธกสเนี่ยให้ทำจับรางวัล
คำถามคืออะไรคำถามคืออะไรเขาถามอะไร
ลุ้นฮัจญ์ นี่ไงธกสมีการ จัดกิจกรรมลุ้นไปทำฮัจญ์หรืออุมเราะห์เนี่ยได้ไหม
อ๋อได้ครับ
ได้นะทำจะโล่งนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะจะต้องไปฝากเงินก่อนเนี่ยก่อนที่เขาจะทำเนี่ยเราเราให้เงินไปแล้วเนี่ย
ได้ครับ
ได้นะครับ
เพราะเราเจตนาเปิดบัญชีกองทุนอิสลามอันนี้เป็นการ สร้างมิติใหม่ในการมีกองทุนอิสลามช่วยเหลือเศรษฐกิจของมุสลิม และในขณะเดียวกันรางวัลที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการสนับสนุนให้ทำอิบาดะห์มันไม่เหมือนรางวัลสนับสนุนสินค้าเจ้าของสินค้านี่เขาอยากจะขายดีเขาก็เลยกำหนดรางวัลนี่ไม่ใช่ธกสเนี่ยต้องการกองทุนอิสลามจะได้ช่วยเหลือสังคมมุสลิมนั่นเป็นเรื่องจริงธกสกองทุนกองทุนอิสลามอ่ะนะเขาแยกกองทุนอิสลามจากงบของธกสทั้งหมดเลย กองทุนธนาคารอิสลามของธกสเนี่ยเขาจะแยก กองทุนเนี่ยที่เราไปเปิดบัญชีเปิดบัญชีพอบัญชีแล้วนี่มีกองทุนใหญ่ ระดับร้อยล้านพันล้านแบบเนี้ยก็จะเป็นกองทุนใหญ่สำหรับมุสลิมจะได้ทำธุรกิจสำหรับสหกรณ์อิสลามจะได้จะได้ช่วยเหลือสังคมมุสลิมนะครับถ้าหากว่าไม่มีกองทุนใหญ่แบบนี้ธุรกิจของมุสลิมเนี่ยก็จะอยู่ระดับย่อมระดับ รากหญ้านะครับ และการที่จัดรางวัลแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการจัดรางวัลเพื่อได้ผลประโยชน์แก่คนหนึ่งคนใดเจ้าของบริษัทเจ้าของผลิตภัณฑ์นี่ไม่ใช่ แล้วมันไม่ใช่รางวัลที่ไร้สาระเป็นรางวัลที่สนับสนุนการทำอิบาดะห์
ครับ
สามารถทำได้ไหมทำได้ธกสบอกว่าคนที่จะมาช่วย สร้างกองทุนอิสลามนี้ฉันจะให้รางวัลแต่รางวัลฉันจำกัดจึงขอจับฉลาก
ครับ
อ่าเหมือนผมบอกกับลูกๆลูกๆทุกคนเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ย ได้ละหมาดนะเข้ามามาละหมาดแล้วมาอ่านกุรอานนี่นะจะให้รางวัลแต่มีแค่สองรางวัลแล้วจะจับฉลาก
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นการสนับสนุนให้ให้เกิดคุณงามความดี
ครับ
ไม่ใช่เป็นการจับฉลากเหมือนรูปแบบการพนัน
ครับ
หรือเหมือนรูปแบบแข่งขันด้านการขายสินค้า
ครับ
ทำให้เกิดประโยชน์กับบางคน
อืม
และคนที่มาซื้อสินค้านี่เขาไม่ต้องการ
อืม
เพราะคนที่มาซื้อสินค้านี่เขาไม่ต้องการสินค้าแต่ต้องการรางวัลต้องการรถต้องการเดินไปเที่ยวเดินทางไปเที่ยวเนี่ยแต่นี่คนที่เขาเปิดบัญชีจะได้ไปทำฮัจญ์เนี่ยดีไหมดีสิครับ
ครับ ครับ
มันไม่เหมือนวิธีอื่นรูปแบบอื่นครับ
อืม ครับผม เราสามารถยกมือไหว้ คนที่ เข้าทรงได้ไหม
ไม่ได้ครับ
สวัสดีก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับ สวัสดีคนได้ไหม
สวัสดีผม
อ่ะ
พนมพนมมืออย่างเงี้ยได้ครับแต่อย่าก้มนะครับอย่าก้ม
ได้นะ อย่าก้ม
มุสลิมไม่ก้มนะครับไม่โค้ง ไม่ก้มนะครับก็สวัสดีนี่ก็เป็นการทักทายอย่างนี้นะครับในทัศนะทัศนะผมนี่สามารถทำได้ครับ
สวัสดีครับ อืม นั่นแบบอินเดียนมัสเต
แต่เราไม่ทำอันนี้กับมุสลิม
เอามามากับกับคนนอกศาสนาอ่ะ
อ่า กับต่างศาสนิกเนี่ยเพราะมันมีข้อห้ามอยู่แล้วว่าต่างศาสนิกอย่าอย่าใช้ คำทักทายของเรา
อ๋อ
ใช้กับต่างศาสนิกไม่ได้แล้วทักทายเขายังไงก็ทักทายของเขาอะล่ะ
ถ้าต่างศาสนิกเขาทักทายแบบเรามาหาเราเราตอบได้ไหมฮะ
สวัสดีครับ ก็ตอบได้ครับ ต่างศาสนิกนะ
ต่างที่ถามตอบ อัสสลามกับเราได้เราตอบได้
อ๋อแต่เขากล่าวอัสสลามุอะลัยกุมชัดนี่ก็ตอบได้เช่นเดียวกันครับตอบวัสสลามอะลัยกุมุสสลาม
อ่า ครับ ครับ
ครับหมดแล้วหมดยัง
อีกสองนาทีนะครับไม่รับสายนะครับซะกาต ลูกสามารถออกให้แม่ได้หรือไม่
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับ การอ่านกอรีสามารถแข่งได้หรือไม่
อ่านกอรีแบบทำนอง ทำนองบายาตี้ไฮจาซีนะฮาวันที่ช่องบางช่องทำเนี่ยไม่ได้นะครับบิดา
คืออะไร คืออะไรฮะเช็ค
คือเอาเมโลดี้ของเพลงอะ มาแข่งขันกันอันนี้ต้องอ่านแบบนะฮาวันต้องอ่านแบบบายาตี้แบบไฮจาซี
อ๋อ ต้องเป็นแนวนี้
อ่าต้องอย่างนี้ทำนองนี้อย่างเงี้ยกุรอานเนี่ยบิดาแน่นอน
แนวนี้แนวนู้นอ่า ครับ
ดังนั้นใครที่อ้างกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์แล้วก็เอาเรื่องนี้มาใช้นี่นะ
ครับ
อันนี้เนี่ยบิดเบือนอิสลามและบิดเบือนสุนนะห์
ครับ
บิดเบือนแนวทางของอัสซะลัฟอัสซอลิห์มันฮัจซะลัฟนี่นี่บิดเบือนแน่นอนครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับทีนี้ถามต่อนิดหนึ่งเช็คแล้วแข่งขันได้ไหมแล้วเขาจะตัดสินยังไงถ้างั้น
อืม แข่งขันได้ท่องจำกุรอาน
แล้วก็จะชนะกันได้ไงถ้าท่องได้หมดทุกคนอย่างเงี้ย
อะไรนะ
คือมันจะแข่งกันได้ทั้งท่องได้หมดทั้ง
มันจะมีไงคนที่แม่นคนที่ไม่แม่นเขาจะมีสมมติเขาจะมีคำถามเอาอ่านจากนี้ตรงนี้ อ่านจากนี้ตรงนี้บางคนก็อ่านแล้วคึกคักหน่อยนี่ก็เป็นคะแนนไงคะแนนจะไม่เท่ากัน
เพราะฉะนั้นไม่มีการวัดที่ความไพเราะใช่ไหมฮะ
ถ้าจะเอาเรื่องไพเราะอย่างเดียวนั่นนะบิดาแข่งขันกันในเรื่องไพเราะแล้วก็เอาเมโลดี้เอาทำนองดนตรีมาเป็นสิ่งที่วัดอย่างที่เกิดขึ้นในช่องบางช่องนี้นะครับ
อืม
แล้วก็คนที่จัดเนี่ยเป็นโต๊ะครูซุนนะห์อ้างว่าเป็นโต๊ะครูซุนนะห์เนี่ยอันนี้นี่ไม่ได้บิดาแน่นอน
อืม
และยิ่งเอาผู้หญิงด้วยเอาผู้หญิงมาอ่านด้วยอ่านเสียงไพเราะ
อืม
แบบเนี้ยไม่มีนะครับที่ไหนก็ทำกันน่ะ
ครับผมนะครับไม่ได้นะครับ
ครับหมายถึงว่าที่ไหนที่เป็นสลัฟเขาทำกันนะเขาไม่ทำคนที่เอามันฮัจสลัฟเนี่ยเขาไม่ทำกัน
ครับ ครับผม
แต่คนที่อ้างมันฮัจสลัฟแต่ก็ยังทำนี่อันนี้ไม่ใช่สลัฟแน่นอนอันนี้หลอกลวงชาวบ้าน
ครับผม
ครับ
ผมก็งงว่ามันจะตัดสินได้ยังไง
เขาก็มีวิธีเขาก็ตัดสินหลายอย่างมีความท่องจำมีเรื่องตัจวีดความถูกต้องของ
นะครับ
อักขระของเสียง ของอักษรนี่มีหลายหลายขั้นตอน
แต่ห้ามเอาความไพเราะเข้ามาเกี่ยวไหม
ไม่ใช่ความไพเราะนะครับ ที่ผมพูดถึงเนี่ยไม่ใช่ไพเราะนะ
รู้รู้แต่สมมติทั้งหมดแล้ว ที่เมื่อกี้เช็คพูดสองสามข้อเนี่ย
เนี่ยแข่งขันในแข่งขันได้แต่ถ้าจะเอาเรื่องเมโลดี้เนี่ยมาใส่ด้วยนะ
ได้หมดแล้ว ไม่ได้
อ่าต้องดูเอาแล้วก็อันนี้คุณอ่านแบบบายาตี้ได้ไหม เขาก็อ่านตามทำนองบายาตี้
แล้วถ้าบอกโอ้คุณอ่านเพราะในเอกลักษณ์ของคุณมากเลยอย่างนี้ได้ไหม
อะไรนะแต่ไม่เป็นไม่เป็นคะแนนไง
คุณอ่านได้มีเอกลักษณ์ ไม่เป็นคะแนน
ไม่เป็นคะแนนว่าเออนี่อ่านได้หลายทำนองในทำนองนู้นทำนองนี้อันนี้ถ้าแบบนี้เนี่ยไม่ได้ชัดเจนเลยนะครับ
อ๋อไม่ได้ แต่แค่ประทับใจเราเพราะคนนี้อ่าน
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหานะ
อ่าถ้าถ้าจะใช้อ่านี่ในในที่แข่งขันเขาก็ใช้อ่านแบบซาตุลกอมีดีวันนี้อันนี้นี่พอได้
อ๋อเหมือนอิหมัม
มันอิมานี่พอได้แต่นี่มันไม่ใช่แค่นี้ไงเขากำหนดเนี่ยคนที่มาอ่านนี่กำหนดด้วยนะว่าต้องเป็นทำนองด้วยนะ
โอเค อืมอันนั้นไม่ได้นะโอเคครับมีประเทศอาหรับประเทศไหนบ้างนะฮะที่
อืม
ที่ต่อสู้กับอิสราเอลนอกจากซีเรียและเลบานอน ก็เต็มไปหมดเลย
เยอะแยะเลยนะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเมื่อห้าสิบปีที่ผ่านไปแล้วนี่นะครับไม่มีประเทศใดที่ที่ถือว่าต่อสู้กับอิสราเอลในทางของของศาสนาอิสลามนะครับไม่มีนะครับ
ไม่มีนะครับ เอ่อ
อิหร่านก็ไม่ใช่เลบานอนก็ไม่ใช่ซีเรียก็ไม่ใช่สามประเทศนี้เป็นเป็นประเทศจอมปลอมนะครับ
ครับ
ที่ต่อสู้กับอิสราเอลไม่จริงนะครับ
ครับ
ประเทศนี้เนี่ยเป็นสมุนเป็นลูกน้องของอิสราเอลนะครับเป็นลูก
ครับ
เป็นเครื่องมือของศัตรูอิสลามในการทำลายอิสลาม
ครับ ครับ
สามประเทศเนี้ย ฮิซบุลลอฮ์ที่เลบานอนและอิหร่าน
ครับ
และก็ซีเรียครับ
ครับ ประเทศนี้ไม่ทราบแต่รู้ว่ามุสลิมเนี่ยแท้ๆเขาต่อสู้กันกับประเทศพวกนี้เยอะนะ แต่ไปไปกำหนดประเทศนี่ไม่ได้นะแต่ถ้ามุสลิมเราเนี่ยมีนะ ถูกไหมฮะ
แน่นอนประชาอิสลามทั้งหมดนี่ไม่มีใครเอาด้วยกับอิสราเอลหรอกครับ
เออ เออ นะ นะครับอันนี้ต้องขอมาอัพวันนี้เวลาเราหมดแล้วนะคำถามค้างอินชาอัลลอฮ์อาทิตย์หน้านะครับติดตามจะพยายามตอบเป็นเป็นเป็นช่วงแรกเลยนะฮะก็สำหรับวันนี้เวลาคงต้องจบเพียงแค่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
لا يرضين سواها فبها زدن جمالا. من يملك بدرا في يده هل يطلب في الليل هلالا؟ هي دار أميمة يا قومي، هي دار أميمة يا قومي.